ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ชาวโลกสุขุสุคนนะครับเด้อครับ อาจารย์ก็ได้มาภาวนาณสถานที่ตรงนี้ ตรงที่อาจารย์เคยได้มาภาวนา เคยเอาโชคเอาลาภไปพ่อพี่น้อง เอาตัวดีๆเด็ดๆไปฝากพ่อพี่น้อง FC สุขุสุคน ญาติธรรมสุขุสุคนอาจารย์ก็ฝันดีเด้อครับพ่อพี่น้อง อาจารย์ได้มาแถว เขต แม่น้ำโขงอาจารย์ก็ฝันดีนิ่มปิดดีพ่อพี่น้อง ที่แรกอาจารย์ก็ได้เอาเลขมงคลมาเสี่ยงพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็เสี่ยง โต809 809พ่อพี่น้องอาจารย์ได้เสี่ยงเบิ่ง809กับ83พ่อพี่น้องโอ้อาจารย์ฝันดี อาจารย์ฝันว่าเขาย่างปลาดุกใหญ่ให้อาจารย์กิน พ่อพี่น้องเอ้ยปลาดุกโตบักใหญ่ ใหญ่อีหลีพ่อพี่น้อง ครับ ที่อาจารย์ได้เสี่ยงเบิ่ง ปู่ก็มาบอกอาจารย์นะเด้อพ่อพี่น้อง ให้บวงสรวงวันที่14ครับพ่อพี่น้อง เพราะงวดที่แล้วอาจารย์ก็บ่ได้ย้ำเนาะพ่อพี่น้อง อาจารย์ปล่อยไปก็คือ779ครับพ่อพี่น้อง งวดที่แล้วที่อาจารย์ได้ปล่อยไป779อาจารย์ก็บ่ได้ย้ำพ่อพี่น้อง หวยบวงสรวง เฮาบ่เข้าแต่เข้าเลขฝันพ่อพี่น้อง ครับงวดนี้อาจารย์ก็มั่นใจครับพ่อพี่น้อง ตั้งแต่ตองงวด เพิ่นก็เข้ามาบอกอาจารย์ บอกว่าเด่นเก้า ล่องศูนย์มาสี่ครับพ่อพี่น้อง หลังจากเพิ่นบอกแล้วก็มีผู้เฒ่ามาเด้อพ่อพี่น้อง มีผู้เฒ่ามา ผู้เฒ่าสองคนสามีภรรยาครับมาเป็น เศรษฐีที่ดินหลายหมื่นไร่ เขามาหาอาจารย์ครับพ่อพี่น้อง พอเขามาหาเพิ่นบอกว่าสิมาซอยอาจารย์ อาจารย์ก็ดีใจ อาจารย์ก็ดีใจแต่ ตอนนั้นที่อาจารย์ตื่นขึ้นมาอาจารย์ก็ได้ ตี94ครับพ่อพี่น้องอาจารย์ได้ตีไว้94บัดนี้ลูกสาวเพิ่น อุ้ม เด็กน้อยมาอีกคนหนึ่งอาจารย์ก็ตี14ครับพ่อพี่น้อง14มื้อนั้นอาจารย์กลับไป สกลนครพ่อพี่น้องอาจารย์กลับไปสกลนครอาจารย์ก็ฝันดี อาจารย์ก็ฝันว่าได้กินข้าวกับพ่อ พอฝันว่าได้กินข้าวกับพ่อนี่ อาจารย์ก็จำปลาร้า เพิ่นก็ว่ามีปลาร้าอยู่ถุงหนึ่งเอามาจำเด้อลูกเอ้ย อาจารย์ก็ตี809ครับพ่อพี่น้อง809พอ809เนี่ยอาจารย์ก็เอาไปเสี่ยงขึ้นนะอาจารย์ก็ฝัน ว่าอาจารย์ขี่รถหอครับพ่อพี่น้อง หอขึ้นไปเก็บบักม่วง พอหอไปเก็บบักม่วงถึงกินบักม่วงถึงเก็บใส่เข่งเด้อพ่อพี่น้องได้เต็มเข่ง ครับพ่อพี่น้องที่อาจารย์ได้เสี่ยงก็คือ809ครับพ่อพี่น้อง809รถอาจารย์ก็กท3104ครับพ่อพี่น้องกท3104งวดนั้นก็ออก43งวดที่แล้วก็ออก03ครับพ่อพี่น้อง เหลืออยู่14กับ04 10ยังว่าท่านออกเด้อพ่อพี่น้อง เอาคันรถอาจารย์ ก็ตีว่าหอนี่ก็ต้องเป็น หอ5หอ6ที่เป็น65ก็ได้พ่อพี่น้อง65 64ก็ได้พ่อพี่น้อง เอานะพ่อแม่พี่น้อง งวดวันที่16เข้านี้ละครับพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็มาภาวนา เอาโตดีๆเด็ดๆไปฝากไว้พี่น้อง เพราะงวดที่แล้ว อาจารย์ก็ได้ปล่อยไปก็มีคนถืออยู่เด้อพ่อพี่น้อง ถือกับอาจารย์อยู่ ผู้ใดเบิ่งคลิปอาจารย์ก็ถือพออาจารย์ปล่อยไป569อีกตัวหนึ่งก็779มันก็มาออก79ล่างเนาะครับพ่อพี่น้อง ออก79ล่างครับ อันนี้พ่อพี่น้อง อาจารย์ ก็สิได้พ่อพี่น้องได้ชมกัน นะครับ หวยที่อาจารย์ ได้ฝันได้นิมิต มา <coughs> ครับ พ่อพี่น้อง เอาพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็สิชมเบิ่งนะครับเด้อลองวิเคราะห์ พิจารณาญาณเบิ่งครับพ่อพี่น้อง ครับ อันนี้ก็คืองวดวันที่16เฮาเนาะพ่อพี่น้องวันที่16 กะอาจารย์ก็ได้เสี่ยง809ครับพี่น้อง809อาจารย์ก็ได้เสี่ยงเบิ่ง809นี่ก็คือได้ขี่รถหอขึ้นครับพี่น้อง หอไปเก็บบักม่วงพี่น้อง เทั้งกินเทั้งเก็บ นะครับ อันนี้อาจารย์ก็ได้ตีไว้ให้พี่น้อง ว่า049 0980ครับได้ตัดให้พี่น้อง อันที่83เนี่ยอาจารย์ฝันไว้พี่น้อง ยิงปืนขึ้นฟ้า นก ตกลงมาตาย3ตัวพี่น้อง นกนี่ก็คือนกอินทรีใหญ่ที่พี่น้องตกลงมาตาย อาจารย์ก็ตีไว้8ก็ถือว่า83ครับพี่น้อง อันนี้ก็ท่อรถอาจารย์ก็ตีไว้1440เอาไปพี่น้อง งวดนี้ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาอาจารย์เบิ่งเด้อพี่น้อง อาจารย์ก็อยากให้ร่ำรวยโชคดีสุขุสุขคน อันนี้คือแนวทางความฝันอาจารย์สมหวังปู่8ศอก วันที่14ก็สิบวงสรวงเพิ่น ขอโชคลาภกับเพิ่นพี่น้อง เอาพี่น้องลองไปวิเคราะห์ พิจารณาซอยกันเบิ่ง เทียบเป็นบุญเป็นกุศลเฮาเด้อพี่น้อง อาจารย์ก็อยากให้โชคพี่น้อง อยากให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เพราะเพิ่นก็ให้มาหลายงวดพี่น้อง บ่ว่างวดนั้นเพิ่นให้ พี่น้องเพิ่นก็ให้มา79ก็ออก79 09ก็ออก09 43ก็ออก43พี่น้อง แล้วก็มาอีกก็มา79อีกที่พี่น้อง นะครับ เอาจังใดอาจารย์ก็ ถือว่าเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ให้กับพี่น้อง จังใดก็ให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุขน ผิดตกก็ขออภัยผิดใจก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีเด้อพี่น้อง ขอให้โชคดีร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมา เอาอาจารย์ก็ภาวนาไต่ธูปไต่เทียน บอกเพิ่นเบิ่งคืนนี้เด้อพี่น้องใกล้มาแล้ว เพิ่นก็เริ่มมาบอก นะครับ เหมือนกับมือหวยสิออก เพิ่นก็มาบอกอาจารย์ว่า งวดที่แล้ว อาจารย์ก็เอาแต่73เนาะพี่น้องบ่ได้ใส่ศูนย์ เพิ่นว่าบ้านเลขที่เพิ่นนั่น730บ้านเลขที่อาจารย์นั่นก็คือ037ครับ นะครับอาจารย์ก็ บ่ได้เอาศูนย์เข้าไปใส่ครับพี่น้อง แต่ว่าอาจารย์ได้ปล่อย779ครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ฝาก พี่น้อง FC ชาวโลกสุขุสุขคนเด้อ นอนหลับก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินแสน หลับหลับตื่นตื่นก็ขอให้โชคดีทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล ก็จั่งใดก็อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้อง ก็ซื้อ 08 ก็ต้องซื้อ 07 นำเด้อพ่อพี่น้อง ซื้อไว้กันไว้ ครับ ก็เหลืออีกหลายมื้อเนาะพ่อพี่น้อง เบิ่งเลขบวงสรวงปู่8ศอกอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นสิเขียนให้ตัวใด อ้าว คลิปนี้อาจารย์สมหวังปู่8ศอกก็ขอไว้เพียงแค่นี้ ก็ขอให้สุผู้สุคนโชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อพ่อพี่น้อง ขอให้โชคดีร่ำรวย สาธุ สาธุ รวย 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 รวย